ครับชมพระสวยอีกสักองค์นะครับ พระหลวงปู่ศุขประภามณฑลพิมพ์รัศมีนะครับ ตอนแรกองค์นี้ก็ดูก้ำกึ่งก้ำกึ่งแต่ว่าส่องไปส่องมาก็ ผมคิดว่าน่าจะดูดีนะครับ ดูด้านหลังครับมีปานดำขึ้นเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เก่าหิ้งครับผิวยับย่นแล้วครับ ได้อายุ ก็มีรอยจานจางๆครับแต่ต้องส่อง ด้วยกล้องนะครับถึงจะเห็นนะครับ นั่นนะครับ จานไม่ลึกเหมือนองค์ที่ผ่านๆมาครับ นี่นะครับด้านหน้าพระครับ กดได้ลึกคมชัดนะครับถือว่าสภาพยัง ดีนะครับสู้องค์แชมป์ได้เลยครับ ครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ